โอเค
ส่วนใหญ่ครับพัตต์ดีครับวันนี้ เล่นได้ดีเพราะพัตต์ดีเลยแล้วก็ approach โอเค ก็โดยรวมโอเคครับ แต่ส่วนใหญ่พัตต์ดีที่ทำสกอร์ได้เยอะครับ ทั้งสองวันเหรอ ก็โดยโดยรวมเกมดีดีอยู่แล้วครับ ที่ไม่ค่อยหลุดแต่ก็ก็มีผิดพลาดบ้าง แล้วก็น่าจะเป็นทุกอย่างมันก็มาพร้อมกันมากกว่าทำสกอร์ได้ครับ
อือฮึ
ก็ game plan เหรอครับก็คงก็เล่นเหมือนเดิมครับ ก็เล่นแฟร์เวย์กรีนแล้วก็ไปลุ้นพัตต์เอาก็
อืม
กรีนที่ก็อ่านลายค่อนข้างยากครับ ก็ ขึ้นอยู่กับว่าจะอ่านลายได้ดีปล่อยได้ตามที่คิดหรือเปล่า
อืม
แล้วก็อาจจะขึ้นอยู่กับ shot approach ว่าจะเข้าไปใกล้ได้พัตต์เบอร์ดี้มากน้อยแค่ไหนครับ
อืม
อ่าผมว่าหลายอย่างนะ ก็คือจริง ๆ ก็ทุกอย่างเนาะต้องต้องได้ให้อยู่ก่อน เพราะว่าถ้าที่นี่ถ้าได้ไม่อยู่ก็มีปัญหาเยอะครับเพราะว่าเป็นอุปสรรคน้ำเป็นอะไรมันเสียแต้มไปเยอะ แล้วก็ แต่ว่าสำคัญก็ต้องเสียน้อยแล้วก็อาจจะต้องทำได้ได้เบอร์ดี้ได้ระดับหนึ่งครับ จะมีโอกาสแล้วก็ก็คิดว่าจะจะเล่นให้ดีที่สุดนะครับ เอ่อก็เราก็เล่นตามที่เราซ้อมมาแล้วก็ก็ผลจะเป็นไงก็ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงครับผม
โอเคโชคดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับเศรษฐี
<laughs>